สวัสดีครับ ผมดร.กัน สุรสาร ผาสุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ 24 จังหวัดสิงห์บุรีครับ ครับวันนี้ก็เป็นวันที่รัฐบาลของคุณแพทองธารนั้น ได้แถลงนโยบายต่อรัฐสภานะครับ ก็เป็นวันแรกครับดูเหมือนจะใช้เวลา 2 วัน พรุ่งนี้ยังเหลืออีกวันหนึ่งครับ ก็กระหน่ำซ้ำเติมนะเข้ามาด้วยอุทกภัยร้ายแรงรุนแรงในรอบ 40 ปีในจังหวัดทางภาคเหนือนะครับ ครับ ในการแถลงนโยบายนั้นนะก็เริ่มต้นที่นายกรัฐมนตรีก็ ยืนแถลงนโยบาย หรือจะเรียกว่ายืนอ่านนโยบายอะไรก็ตามแต่ครับ ก็ได้มีการวิพากษ์วิจารณ์ นะไป มากแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะท่าทางหรือ performance ของนายกนะหรือนะเรื่องของการอ่านแถลงนโยบายอะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งผมก็คงจะไม่วิพากษ์วิจารณ์นะครับ เพราะว่าผมได้พูดถึง คุณแพทองธารมาตั้งแต่แรก นะครับในวันที่มีการโหวต เลือกนายกรัฐมนตรีในสภาผู้แทนราษฎรแล้ว ว่า โดยส่วนตัวในความเห็นของผมนั้นคุณแพทองธารยังมีต้นทุนไม่พอหรือมีต้นทุนน้อยที่จะเข้าไปทำหน้าที่เป็นนายกรัฐมนตรีครับ ซึ่งผมพูดไปละเอียดแล้วนะครับท่านใดอยากจะไป ฟังว่าผมพูดว่าอะไรบ้างก็คงขอความกรุณากลับไปดูย้อนหลังนิดหนึ่งนะครับวันนี้ก็จะเดินหน้าครับ ในขณะนี้เนี่ยนะครับผมยังสนใจเรื่องของการร้อง นะร้องโดยใครก็ตามแต่ครับแล้วแต่จะเรียกแต่ผมจะไม่เรียกนักร้องนะครับเพราะว่า คนที่มาร้องนั้นเขาก็มี ข้อมูลมีหลักฐานนะที่ นำมาประกอบการร้องของเขาในทุกเรื่องครับ นะผมคิดว่าเราก็อย่าไป discredit อะไรใครนะครับก็เป็นหน้าที่ของใครของมัน นะมีข้อมูลอย่างไรก็ ว่าไปตามนั้นครับ นะจะร้องเรื่องนี้ก็ต้องมีข้อมูลเรื่องนี้นะครับ ส่วนผู้ที่ถูกร้องนั้นก็มีหน้าที่ที่จะต้อง เตรียมการนะครับถ้าเกิดว่ามีการดำเนินการโดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะไม่ว่าจะเป็นกกต.หรือปปช.อะไรก็ตามแต่ครับคือถ้ามีการรับก็ต้องมีการสืบสวนสอบสวนก็จะต้องเตรียมข้อมูลไปชี้แจงนั่นเองนะครับ ครับทีนี้เนี่ยนะครับมันมีเรื่องร้องมากนะครับ ความจริงนั้นเนี่ยผมเองนั้นก็ เคยพูดไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าไอ้เรื่องร้องเนี่ยนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับอย่าไปคิดว่าเขามากลั่นแกล้งหรือเขามาเอาสิ่งที่ไม่จริงมาพูดครับถ้าเขามาร้องแล้วมันไม่มีข้อเท็จจริงเนี่ยและมีพยานหลักฐานยืนยันเนี่ยมันก็สามารถที่จะ ฟ้องกลับได้เช่นเดียวกันใช่ไหมครับหรืออย่างไรอันนี้ผมไม่แน่ใจในข้อกฎหมายนะครับเพียงแต่ว่าโดยส่วนตัวนั้นผมเห็นว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับนะฮะที่มีหน้าที่โดยตรงไม่ว่าจะเป็นกกต.ปปช.สตง.นะฮะหรือใครต่อใครก็ตามแต่นะครับนะหรือมีหน้าที่เกี่ยวข้องทางอ้อม นะฮะเช่นแพทยสภานะครับนะฮะหรือ กรมราชทัณฑ์หรือโรงพยาบาลตำรวจนู่นนี่นะครับ จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากอะไรนะครับ นะมันก็โดยส่วนตัวผมเห็นว่าไม่ควรจะดึงเรื่องหรือทำให้มันช้า นะครับก็ทำให้มันจบทำให้มันเร็วครับ นะถ้ามันไม่มีข้อมูลอะไรเป็นข้อเท็จจริงในการร้องก็ทำให้มันจบจบไป นะครับนะก็จะได้เดินหน้าทำงานกันต่อไปครับ ผมเองนั้นโดยส่วนตัวนั้นถ้ามองโลกในแง่ดีผมก็อยากให้ เรียกอะไรครับ คนที่ถูกร้องเนี่ยนะครับรอดทุกคนแหละครับ จะได้กลับไปทำงานทำหน้าที่ใครหน้าที่มันนะครับ นะแต่ถ้ามันจะไม่รอดเนี่ยก็แสดงว่ามีข้อมูลหลักฐาน อันเป็นข้อเท็จจริงที่ สามารถนำมาใช้เป็นพยานยืนยันได้อย่างแน่นหนาถาวรดิ้นไม่หลุดไอ้อย่างนั้นก็ตัวใครตัวมันใช่ไหมครับ นี่แหละครับมันจะได้เดินหน้าได้ครับรอดก็คือรอดแล้วก็ไปทำงานหน้าที่ใครหน้าที่มันนายกรอดก็เป็นนายกต่อไปนะฮะคุณทักษิณไม่มีอะไรที่ยุ่งเหยิงพัวพันก็อยู่ทำหน้าที่ของคุณทักษิณไปจะทำอะไรผมไม่ทราบ พรรคเพื่อไทยก็ทำหน้าที่ต่อไปแต่ถ้ามันมีปัญหาอันไม่รอดก็ต้องดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันก็ต้องยอมรับความจริงที่มันจะเกิดขึ้นถูกไหมครับ ถ้านายกไม่รอด นะเป็นเรื่องของความผิดเฉพาะตัวก็เลือก สรรหาเลือกนายกใหม่ นะถ้าพรรคเพื่อไทยถูกยุบก็ตั้งพรรคใหม่ นะถ้าคุณทักษิณมีปัญหาพัวพันที่ชั้น14ก็ขึ้นอยู่กับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของนักการเมืองว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยอย่างไร มันก็เป็นไปตามนั้นแหละครับ นะแต่ก็ไม่ควรมา แช่เรื่องเอาไว้หรือดึงเชงเรื่องเอาไว้มันก็อึมครึมครับก็ทำให้เกิดความสับสนเกิดความไม่มั่นใจทั้งจากนักลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศก็ถ้ามั่นใจ ผู้ร้องมั่นใจถึงร้องไปผู้ถูกร้องก็มั่นใจก็ สู้กันในคดีในศาลครับ ซึ่งเป็นศาลสถิตยุติธรรมก็ต้องให้ความไว้วางใจให้ความมั่นใจในศาลว่าจะทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมนะครับ นะเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นมันก็จบไม่ได้ถูกไหมครับ ต่างฝ่ายต่างยกพวกมาตะลุมบอนเหรอมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับในเรื่องอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะก็ผมเห็นว่าก็คืออยากให้รอดทุกคนทุกฝ่ายแหละครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่ถูกร้องมานะครับแต่ถ้าไม่รอดก็ต้องว่ากันไปตามเนื้อผ้าครับตรงไปตรงมามันจะได้ยุติเรื่องราวมันจะได้จบลงและเดินหน้าไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับ ประเด็นในวันนี้นะครับผมนะจะวิเคราะห์ครับ วิเคราะห์ใครบ้างครับก็วิเคราะห์คุณทักษิณ วิเคราะห์พรรคเพื่อไทยและวิเคราะห์นายกแพทองธารว่า จะรอดหรือไม่รอด ถ้ารอดก็จบถูกไหมครับแต่ถ้าไม่รอดนั้นผมก็จะวิเคราะห์ต่อไปว่า ใครหรือทั้งสามเนี่ยนะครับมันจะเป็นองค์กรหนึ่งองค์กรคือแล้วก็คนสองคนนั้นใครจะไปก่อนใคร นะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวผมจะพูดถึง เหตุผลว่าทำไมผมคิดว่าถ้าไม่รอดนะถ้ารอดนะผมอยากให้รอดนะครับแต่ถ้าไม่รอดนั้นใครจะไปก่อนใครระหว่างพรรคเพื่อไทย นะคุณทักษิณหรือนายกแพทองธาร เอาละครับแต่ก่อนที่จะไปวิเคราะห์ประเด็นนั้นผมก็ขอทบทวนนิดหนึ่งนะครับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะจะได้ต่อติดนะครับ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณนั้นก็มีอยู่เรื่องเดียวมั้งครับที่ผมเห็นอยู่นะครับที่เป็นสิ่งที่ น่าเป็นห่วงก็คือมีผู้ไปร้องที่กสม.อันนี้เอาสรุปนะครับไม่เอาเป๊ะๆไปร้องว่า กรมราชทัณฑ์นะกับโรงพยาบาลตำรวจนั้นนะครับได้ทำการรักษาพยาบาลคุณทักษิณซึ่งเป็นนักโทษนะที่ส่งตัวมารักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะครับ อย่างไม่เรียกอะไรครับไม่มีความเป็นธรรมกับนักโทษคนอื่น อันนี้กสม.ไปร้องที่กสม.กสม.เขาก็สืบสวนสอบสวนไต่สวนไปหาข้อมูลไปนะครับแล้วเขาก็สรุปเป็นรายงาน เขาเห็นว่ามันก็ไม่เกิดความเสมอภาคจริงๆในการดูแลรักษาคุณทักษิณเมื่อเปรียบเทียบกับการดูแลรักษาผู้ต้องขังคนอื่นๆที่อาจจะถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับ เขาก็อ้างว่าจริงอยู่ครับถ้าแพทย์มีความเห็นว่าป่วยวิกฤตมารักษาอยู่ โรงพยาบาลตำรวจนั้นก็ควรจะอยู่ในห้อง ICU นะครับนะไม่ควรมาอยู่ห้องพิเศษ VIP เพราะว่าห้องพิเศษ VIP นั้นก็มีไว้สำหรับคนที่ผ่านพ้นจุดวิกฤตคือออกจากห้อง ICU มาแล้วอันนี้ก็เป็นรายงานของกสม.นะครับแล้วก็เห็นว่า เรียกว่าอะไรครับการรักษาพยาบาลเนี่ยนะครับของหน่วยงานคือกรมราชทัณฑ์กับโรงพยาบาลตำรวจนั้นนะครับเรียกว่าไม่ก่อให้เกิดความเสมอภาคที่ผมพูดไปแล้วนะครับนะก็ขอให้มีการพิจารณาดำเนินการสืบสวนสอบสวนเรื่องนี้ส่งเรื่องไปให้ปปช.แล้วก็ มีข้อเสนอแนะไปยังแพทยสภานะไปยัง กรมราชทัณฑ์หรืออธิบดีหรือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้สืบสาวเล่าเรื่องนะเหตุการณ์ที่เขาได้ศึกษาแล้วก็รายงานมานะครับปปช.มารับเรื่องมานั้นก็ดำเนินการต่อครับก็ไปศึกษาตามกระบวนการของปปช.หาข้อมูลเพิ่มเติมนู่นนี่นะฮะทั้งในทางลับและทางเปิดเผยทางเปิดเผยประชาชนก็รับรู้รับทราบได้เช่นทำหนังสือไปขอวิดีโอนะครับจากกล้องวงจรปิดที่ชั้น 14 ซึ่งเป็นห้องที่ซึ่งมีห้องที่คุณทักษิณพักอยู่ นะครับแล้วก็ขอภาพถ่ายไปที่กรมราชทัณฑ์ตาม ข้อบังคับว่า นักโทษที่มารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนั้นจะต้องมีผู้คุมไปดูแลตลอด 24 ชั่วโมงผลัดทุกๆ 2 ชั่วโมงต้องถ่ายรูป นะอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็ขอภาพถ่ายไป ซึ่งก็มีเสียงบ่นๆจากปปช.เหมือนกันว่าขอไปแล้วก็ยังไม่ได้รับภาพถ่ายกลับมาแต่วินาทีนี้ผมไม่ทราบ นะเพราะว่าคุณทวีเองในฐานะของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนั้นก็ออกมาพูดว่ายินดีให้ความร่วมมือครับแต่ว่าจะร่วมมือยังไงจะให้ทางราชทัณฑ์ส่งภาพถ่ายมาให้ 2,000 กว่ารูปนั้นหรือนะทางผบ.ตร.จะให้วิดีโอที่ชั้น 14 มาไปแล้วหรือยังอันนี้ผมไม่ทราบ นะแต่ว่าก็มีเสียงบ่นมานะครับต่อมานั้นก็มี พลตำรวจเอกเสรี นะครับ เสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยก็ออกมา แถลงข่าวขอถอนตัวออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนื่องจากน้อยใจที่ พรรคเพื่อไทยนั้นไม่เห็นความสำคัญนะไม่ได้รับ เรียกอะไรตำแหน่งใดๆหรือเปล่าทำนองอย่างนั้นครับทั้งที่ คุณเสรีนั้นก็ทำอะไรให้กับพรรคเพื่อไทยให้กับทุนทักษิณมายานานนะเป็นการ พูดจานะครับออกข่าวไปทำนองอย่างนี้นะครับ ช่วยกันเป็นเพื่อนกันมานานเป็นมิตรกันมานาน50 ปีแต่กลับว่าไม่ดูแลกันเลยอะไรทำนองอย่างนั้นครับนะก็ข้อมูลมีแค่นี้ครับเพราะผมก็ไม่ทราบว่าคุณเสรีทำอะไรต่อไปอีกหรือเปล่าครับ ไม่ทราบว่าปปช.นั้นมีหนังสือมาเชิญให้คุณเสรีไปให้ปากคำนะหรือไม่ อันนี้ก็เงียบไปนะครับหลังๆนี้ก็ไม่ค่อยจะมีข่าวคุณเสรีเท่าไหร่นะ ส่วนแพทยสภานั้นก็บอกว่ามีกำหนดของการตรวจสอบเรื่องนี้อยู่ครับคาดว่าจะ เสร็จสิ้นภายในเดือนกุมภาพันธ์ในเดือนกันยายนเนี่ยเดือนนี้คือเดือนนี้ครับ แต่ก็ไม่ทราบจะเป็นเมื่อไหร่ผลการสอบแพทย์ทั้ง4คน2คนอยู่ที่โรงพยาบาลของราชทัณฑ์อีก2คนอยู่ที่โรงพยาบาลของ ตำรวจเนี่ยนะครับว่ามีความผิดหรือ ทำให้เกิดความไม่ยุติธรรมในการดูแลรักษาคุณทักษิณหรือไม่ ครับเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับคุณทักษิณครับ เรื่องก็เดินมานะครับเดินมาและผมก็เชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจว่าปปช.ซึ่งเป็นผู้รับเรื่องมาจากกสม.นั้นได้ดำเนินการเรื่องนี้นะไปในระดับที่มากพอสมควรแล้วแต่ว่าเนื่องจากมันอยู่ในสำนวนนะครับเขาก็ไม่เปิดเผย เห็นไหมครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับนั่นคือส่วนของคุณทักษิณนะครับในส่วนของคุณแพทองธารเนี่ยนะครับความจริงก็มีเรื่องร้องเยอะนะเมื่อคลิปที่แล้วนั้นผมพูดถึงเรื่องร้องยุบพรรคเพื่อไทยใน4เรื่องด้วยกันครับแล้วก็ผมวิเคราะห์ไปแล้วนะครับว่าความน่าจะเป็นที่จะเป็นความเสี่ยงที่ทำให้พรรคเพื่อไทยถูกยุบนั้นน่าจะเป็นเรื่องร้องใด ทีนี้มาดูครับในกรณีของนายกรัฐมนตรีคือคุณแพทองธารนั้นมีคนไปร้องเยอะเหมือนกันนะครับ นะเดี๋ยวผมจะลองอ่านให้ฟังดูคร่าวๆนะครับไม่เอารายละเอียดลึกครับ นะ ปมที่ไปร้องคุณแพทองธารนะมีหลายปมด้วยกันนะครับนะก็เช่นปมทุจริตนะครับการสอบเข้าจุฬา นะครับ ปมลาออกจากการเป็นกรรมการบริษัท 20 แห่ง ซึ่งทั้ง 20 แห่งนั้นก็มีที่ตั้งอยู่ในกรุงเทพก็มีปทุมธานีก็มีโคราชก็มีลำพูนก็มีแต่ว่าที่เขาไปร้องเพราะว่าการลาออกนั้นไปลาออกด้วยตนเองนะฮะแล้วก็ยื่นลาออกในวันที่15 เดือนสิงหาคมทำได้อย่างไรเขาก็สงสัยครับมันอยู่ต่างที่ต่างจังหวัดกันนะทำถ้าไปลาออกด้วยตัวเองนั้นมันจะทำทันไหมอะไรทำนองนี้นะครับคนร้องเขาก็สงสัยนะครับหรือ ปม เป็นพนักงานของรัฐ นะในโครงการ Soft Power ซึ่งคุณแพทองธารเป็นประธานในโครงการนี้อยู่ครับเพราะว่ามันมีเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับอันนี้ก็เขาก็ร้องไปนะครับ หรือนะครับ ปมเกี่ยวกับเรื่องการ เกี่ยวกับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดนะที่โรงแรมดังแห่งหนึ่งที่เขาใหญ่อันนี้เขาก็ ร้องในปมนี้ไปเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ อีกปมหนึ่งครับซึ่งเป็นปมที่สำคัญครับอันนี้ยังไม่มีคนร้องมั้งผมก็ตามดูอยู่นะครับเพียงแต่ว่ามีการพูดถึงกันมากก็คือปม เรื่องการครอบครองที่ดินนะ ที่เป็นที่ตั้งสนามกอล์ฟอัลไพน์ในปัจจุบันนี้ซึ่งศาลได้มีคำพิพากษาแล้วว่าที่ดินดังกล่าวนั้นเป็นที่ธรณีสงฆ์ นะใครครอบครองก็ต้องคืนนะครับแต่ว่าเผอิญมันมีชื่อของคุณแพทองธารนั้นเป็น ผู้ครอบครองที่ดินผืนนี้ด้วยก็แบ่งกันครับในบรรดาพี่น้องแล้วก็คุณแม่ทำนองนี้นะครับครับนี่คือเรื่องร้องของคุณแพทองธารนะครับก็มีอยู่ 4-5 เรื่องนะครับ นะส่วนเรื่องร้องของพรรคเพื่อไทยนั้นนะครับผมก็ได้พูดไปแล้วนะเมื่อคราวที่แล้วนะครับรายละเอียดนั้นก็สามารถกลับไปหาอ่านได้ในคลิปที่ผ่านมานะครับแต่ว่าผมก็จะสรุปสั้นๆครับเพื่อให้มันเกิด ความทรงจำที่ดีจะได้ปฏิติประต่อกันได้นะครับ เรื่องร้องพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับก็เป็นกรณีที่ คุณทักษิณเนี่ยนะครับเชิญนะครับหัวหน้าพรรคการเมืองนะ หรือเลขาธิการพรรคการเมืองเนี่ยนะครับไปหารือจะเรียกประชุมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ก็ไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้าแล้วกันครับ ซึ่งสถานะของคุณทักษิณซึ่ง ดำเนินการเรื่องนี้นั้นคุณทักษิณยังอยู่ในสถานะของนักโทษที่อยู่ระหว่างการพักโทษอยู่ครับเรื่องนี้คนร้องเขาก็ไปร้องว่ามันก็เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายนะครับ ผิดกฎหมายคือผิดพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองเขาก็บอกมาตรามาด้วยว่ามาตรา 21 มาตรา 28 29 และมาตรา 93 กับอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องที่เขาไปร้องว่าพรรคเพื่อไทยนั้นนะครับถูกครอบงำโดยคุณทักษิณในกรณีที่ รัฐบาลเศรษฐาครับที่แต่งตั้งคุณพิชิตเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เขาก็ร้องอย่างนี้เพราะว่าก่อนแต่งตั้งนั้นก็มีข่าวว่านายกเศรษฐานั้นก็ไปพบคุณทักษิณ นะเมื่อพบเสร็จออกมาก็นำรายชื่อขึ้นทูลเกล้าเขาก็ร้องไปนะครับว่าการกระทำอย่างนี้ก็ถือว่าคุณทักษิณนั้นครอบงำพรรคเพื่อไทยผ่านนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทยคือคุณเศรษฐาทวีสิน อันนี้ก็เป็นเรื่องร้องนะครับนะ ร้องคุณทักษิณ นะร้องนายกแพทองธารแล้วก็ร้องพรรคเพื่อไทยครับ ปมที่มันเป็นปมสำคัญสำคัญนะครับร้องคุณทักษิณนั้นมีเรื่องเดียวแหละครับนะคือเรื่องของโรงพยาบาลตำรวจชั้น14นะครับร้องคุณแพทองธารเนี่ยนะครับผมก็ให้น้ำหนักไปที่เรื่องของสนามกอล์ฟอัลไพน์ นะครับส่วนเรื่องอื่นนั้นก็มีน้ำหนักนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องนี้น่าจะมีน้ำหนักแล้วหลายคนที่เป็นนักวิเคราะห์วิจารณ์ก็เห็นเช่นนี้เหมือนกันครับเพียงแต่ว่าเรื่องร้องที่สนามกอล์ฟอัลไพน์นั้นยังไม่มีคนไปยื่นร้องเท่านั้นเองนะครับ ก็มีข่าวคราวมากมายครับนะก็ว่ามีความพยายามจะสกัดนั่นก็เป็นข่าวนะครับผมเองก็ ไม่ทราบว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าเขาบอกเรื่องนี้เป็นเรื่องชี้เป็นชี้ตายนายกแพทองธารทีเดียวนะครับ นะส่วนเรื่องของการยุบพรรคเพื่อไทยนั้นก็อยู่ที่ประเด็นที่ไปร้องในกรณีวันที่14ครับซึ่งผมว่านี่เป็นประเด็นที่มีน้ำหนักเป็นปมที่มีน้ำหนักมากที่สุดครับนะที่เชิญบรรดาหัวหน้าพรรคไปพบแล้วก็ถือว่าเป็นการกระทำผิดกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญนะครับในมาตราต่างๆที่ผมอ่านให้ฟังไปแล้วเมื่อครู่นี้นะครับ ครับทีนี้ ต้นเรื่องเนี่ยผมบอกไปแล้วครับว่าจริงๆนั้นเนี่ยนะครับผมก็อยากให้ คือการร้องนั้นก็เป็นสิทธิ์ของผู้ร้องผมบอกไปแล้วนะครับ การที่เขาไปร้องเขาก็มี ข้อมูลมีหลักฐานนะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเชิงประจักษ์หรืออะไรก็ตามแต่ซึ่งผมก็ไม่ทราบเพราะว่าการไปร้องนั้นก็ข้อมูลนี้ก็เก็บเป็นความลับอยู่นะครับนะก็อาจจะพูดได้คร่าวๆนะ แต่ว่าผู้ถูกร้องก็อย่างที่ผมพูดมาครับว่าถ้า มั่นใจว่ามันไม่ใช่ความผิดของตนเองหรือตัวเองไม่ได้กระทำความผิดนั้นก็เดินหน้าสู้ครับ เดินหน้าสู้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ที่สุดนั้นมันก็จะผ่านพ้นวิกฤตไปได้และผมเองนั้นก็อยากให้ผู้ถูกร้องทั้ง3เนี่ยผ่าน นะคือไม่ต้องมายุตินะการทำหน้าที่ใดๆในทางการเมืองครับอยากให้คุณทักษิณนั้นก็รอดไป อยากให้พรรคเพื่อไทยก็ไม่ถูกยุบแล้วก็อยากให้คุณแพทองธารนั้นก็ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ครับ นะอันนั้นคือสิ่งที่ผมอยากเห็นนะครับบ้านเมืองจะได้เดินหน้า แต่นะครับเรื่องอย่างนี้เราไปบอกอะไรล่วงหน้าไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงครับว่าเขาจะมีดุลพินิจ นะหรือข้อมูลที่เขารับไปนั้นมันมีน้ำหนักชั่งน้ำหนักแล้วเป็นอย่างไรครับนะถ้าเกิดว่ามันมีน้ำหนักพอเขา ก็เดินหน้าต่อถูกไหมครับถ้าน้ำหนักมันไม่มีเขาก็ยก อะไรทำอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นะเพราะฉะนั้น ถ้าสมมตินะครับว่า มันไม่รอดอันนี้คือผมสมมุตินะ ว่าไม่รอดครับข้อคำร้องหรือเรื่องร้องนั้นมีน้ำหนักมากพอนะครับมีข้อมูลหลักฐานชัดเจนแน่นหนามัดดิ้นไม่หลุด มันก็มาถึงสิ่งที่ผมตั้งเป็นประเด็นไว้ว่าระหว่างคุณทักษิณ พรรคเพื่อไทยและนายกแพทองธารนั้นใครจะไปก่อนกัน คำว่าไปในที่นี้ผมหมายความว่าเรื่องของเขานั้นยุตินะครับไม่ได้หมายความเป็นอย่างอื่นครับคือเรื่องจบนะครับ เรื่องจบ เรื่องจบก็คือถ้าเกิดไม่รอดเรื่องจบก็คือถ้าเป็น คุณทักษิณก็คงต้องกลับไปให้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของนักการเมืองพิจารณา นะครับถ้าเป็นเรื่องของคุณแพทองธารนั้นก็น่าจะไปที่ แล้วแต่ครับว่าเรื่องมันร้องไปที่ไหนนะครับยากเรื่องไปร้องไปกกต.มันก็ไปที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ร้องไปปปช.มันก็ไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของนักการเมือง ถ้าคุณแพทองธารไม่รอดก็เป็นอย่างนี้แหละครับก็ต้องพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่ว่าโทษหนักหนาสาหัสแตกต่างกัน นะฮะแต่ถ้าเป็นพรรคเพื่อไทยนั้นนะครับถ้าไม่รอดก็คือแน่นอนก็ถูกยุบพรรคอยู่แล้วนะครับ ครับทีนี้ผมตั้งประเด็นว่าใครจะไปก่อนใครเข้าใจแล้วนะครับว่าผมหมายความว่าอย่างไรนะครับ จากการติดตามเรื่องนะฮะเหล่านี้ผมก็ตามมาโดยตลอดนะครับมีข่าวมีคราวอะไรก็ติดตามทั้งอ่านทั้งฟังทั้งดูนะฟังความเห็นของผู้รู้อะไรต่างๆเหล่านี้ครับแล้วก็ประมวลนำมาวิเคราะห์นะครับ ถ้าหากว่าไม่รอดนะครับผมคิดว่าคนที่มีความเสี่ยงสูงสุดที่เรื่องอาจจะจบลงเร็วก่อนใครอื่นก็คือเรื่องของคุณทักษิณครับ เพราะเรื่องนี้นั้นก็เพียงจะรอนะ แต่ผมว่าปปช.นั้นมีข้อมูลเยอะอยู่แล้วนะในขณะนี้แต่ว่าไม่ทราบว่ามีอะไรบ้าง นะครับแต่ว่าเพียงนี้ก็รอครับรอสิ่งที่น่าจะมีความสำคัญก็คือความเห็นของแพทยสภา เป็นเรื่องสำคัญหนูครับเพราะว่าเป็นองค์กรที่ได้รับความเชื่อถือจากสังคมในการทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาก็รอว่าแพทยสภานั้นจะมีความเห็นออกมาเมื่อใด นะครับ หรือ นะรอว่าคุณเสรีพิสุทธิ์นั้นจะได้ไป ทำอะไรต่ออีกบ้างครับ มีหนังสือเชิญจากปปช.มาให้ไปให้ข้อมูลหรือไม่ซึ่งก็คงไม่เปิดเผยอะไรนะครับคือถ้าเรื่องเหล่านี้นะครับ เสร็จสิ้นแล้วหรือเรื่องของภาพถ่ายจากราชทัณฑ์ก็ดีนะหรือเรื่องของวิดีโอนะจาก กล้องวงจรปิดชั้น14ก็ดีถ้ามันได้มาเนี่ยมันก็สามารถที่จะทำให้เรื่องนี้จบเร็วขึ้นนะครับ อย่างที่ผมบอกแล้วครับถ้ามันรอดมันก็รอด นะผมไม่อยากให้รอดแต่ถ้ามันไม่รอดหลักฐานมัดแน่นมันก็คือไม่รอดครับเรื่องนี้ผมว่าน่าจะ มาถึงก่อนนะครับเรื่องอื่นๆครับ โดยส่วนตัวนั้นก็มีคนวิเคราะห์วิจารณ์วิพากษ์กันว่ามันก็ไม่น่าจะเกินภายในเดือนพฤศจิกายนนี้เขาว่ากันอย่างนั้นนะครับกันยานี้นี่ก็จะมาครึ่งเดือนกันยาแล้วนะครับก็ยังไม่มีระแคะระคาย นะเขาบอกว่าไม่น่าจะเกินพฤศจิกายนนะครับหรือเต็มที่ก็ไม่เกินปีนี้คือปี67นะครับ ครับ อันนี้น่าจะเป็น มาก่อนใครเพื่อนนะครับ ลำดับถัดไปครับนะ ถ้ามีการร้องนายกแพทองธารกรณีการครอบครองที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์นี่ก็เป็นเรื่องสำคัญครับ นะถ้าเรื่องคุณทักษิณมาก่อนเรื่องนี้ก็มาติดๆแหละครับ นะหรืออาจจะมาใกล้เคียงกันเลยก็ได้ครับ แล้วก็อันดับสุดท้ายคือเรื่องการร้องยุบพรรคเพื่อไทย อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะผมก็วิเคราะห์จากข้อมูลดูจากความคืบหน้าอะไรต่างๆนั้นเรื่องคดี การครอบครองที่ดินสนามกอล์ฟอัลไพน์นั้นน่ะตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการร้องครับยังไม่ปรากฏว่ามีใครไปร้องนะร้องที่ ที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั่นร้องที่กกต.ขอโทษนะครับหรือร้องที่ปปช.นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับว่าจะยึดแนวทางไหน ยึดแนวทางของคุณปรินา นะครับนะหรือถ้าเป็นแนวทางของคุณปรินากับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการซึ่งเกี่ยวกับที่ดินเหมือนกันครับมันก็คงต้องไปร้องที่ปปช.ให้ปปช.นั้น พิจารณาว่า เป็นอย่างไรครับเพราะมันมีคดีเทียบเคียงกันอยู่แล้วนี่ครับ ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับเป็นอย่างยิ่งครับ ครับก็นี่คือลำดับนะครับถ้าไม่รอดถ้ารอดก็จบครับนะ ไปทำหน้าที่ของตัวเองครับตามบทบาทและหน้าที่คุณแพทองธารก็ไปเป็นนายกรัฐมนตรีหน้าที่ทำหน้าที่บริหารประเทศไปพรรคเพื่อไทยก็เป็นพรรคการเมืองนะที่ทำหน้าที่ต่อไปนะคุณทักษิณก็อยู่ของคุณทักษิณไปจะทำอะไรนั้นก็ไม่รู้ นะครับแต่ถ้าไม่รอดนั้นก็ตามที่ผมว่ามาเนี่ยแหละครับ อย่างไรก็ตามแต่ครับเรื่องนี้ผมเองก็อยากจะ จะเรียกว่าฝากไม่ได้ผมคงไม่ใหญ่พอที่จะไปฝากเรื่องนี้กับใคร แต่ผมอยากจะพูดนะครับนะเป็นหลักการว่า องค์กรที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย นะที่มีหน้าที่ดำเนินการในเรื่องเหล่านี้โดยตรงไม่ว่าจะเป็นกกต.หรือปปช.นะครับนะหรือ กระทรวง ยุติธรรมซึ่งมีคุณทวีเป็นรัฐมนตรีว่าการที่ดูแลควบคุมกรมราชทัณฑ์อยู่ หรือผบ.ตร.ซึ่งดูแลโรงพยาบาลตำรวจอยู่นั้น ท่านจะต้องตระหนักดีนะครับว่าเรื่องอย่างนี้นะครับต้อง ทำให้มันเกิดความชัดเจน นะไม่ควรคลุมเครือไม่ควรดึงเรื่องครับที่ผมบอกมาครับถ้ามันจบก็ให้มันจบไปเลยครับ ถูกก็ไปทำงานหน้าที่ใครหน้าที่มันผิดก็ถูกลงโทษไปครับ ตามข้อมูลตามหลักฐานที่มีอยู่ครับมันก็แค่นั้นเองครับอย่าไปดึงเรื่องครับ หรืออย่าไปทำให้มันช้าหรืออย่าไปทำในสิ่งที่มันไม่ควรทำ นะ หลายครั้งที่ คนไทยนั้นเคยได้ยินในหลวงในพระบรมโกศคือในหลวงรัชกาลที่ 9 พูดถึงเรื่องของการไม่ให้คนที่ไม่ดีนะครับนะเข้ามามีอำนาจนะดูแลบ้านเมืองครับหรือใช้อำนาจในทางที่ไม่ชอบท่านก็พูดอย่างนี้นะผมเองก็เคยได้ยิน สิ่งที่พระองค์ทรงตรัสไว้อย่างนี้นะก็จำได้คร่าวๆอย่างนี้ แล้วก็คณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2560 ก็น่าจะ เอาสิ่งนี้ไปเป็นแนวทางในการเขียนคำปรารภด้วย เพราะฉะนั้นนะครับเรื่องอย่างนี้ถ้าเกิดว่า มันมีข้อมูลอัน ชัดเจนว่ามันเป็นการกระทำที่ไม่ถูกต้องก็ต้องว่ากันไปตามนั้นนะครับ อย่าไป ใช้ เรื่องอื่นนะมาทำให้เกิดความไขว้เขวหรือทำให้เกิดความไม่ยุติธรรมครับ ถูกก็ว่าไปตามถูกผิดก็ว่าไปตามผิดย้ำอีกทีนะครับ นะถ้ารอดก็ไปทำหน้าที่ใครหน้าที่มันคุณทักษิณก็ไปทำหน้าที่ของคุณทักษิณครับนะคุณแพทองธารก็ไปเป็นนายกรัฐมนตรีต่อและพรรคเพื่อไทยก็เป็นพรรคการเมืองทำหน้าที่นะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลต่อไปครับนะแต่ถ้าไม่รอดครับ ตัวใครตัวมันนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ